ข่าวเดียวที่ดูเหมือนจะกลบกระแสความสนใจในเรื่องอื่นๆนะคะก็คือภาพข่าวที่ส่งต่อกันในโลกสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพที่สันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นภาพของดาราสาวคนหนึ่งถูกสามีทำร้ายรายละเอียดเรื่องนี้ก็คงจะต้องผ่านการเปิดเผยนะคะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร แต่คำถามที่กำลังเกิดขึ้นก็คือคนสนใจปัญหานี้เพราะว่าเกี่ยวกับความรุนแรงในบ้านหรือว่าสนใจเพราะว่าข่าวคราวนี้เกี่ยวข้องกับคนดัง คิดยกกำลังสองวันนี้กับอาจารย์ธลิดาพรส่งสัมพันธ์ค่ะตกลงสนใจเพราะว่าเกี่ยวกับคนดังหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในบ้านค่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วอยากจะชี้อย่างนี้นะคะว่าสังคมไทยเนี่ยนะคะเวลาที่จะพูดถึงเรื่องสามีทำร้ายภรรยาหรือว่าการทำร้ายกันในครอบครัวเนี่ยเป็นที่ที่พูดยากมากเพราะว่าคนไทยเนี่ยสามารถจะขบขันกับการที่สามีภรรยาทะเลาะตีกันได้นะคะอาจจะเป็นเพราะความเคยชินจากการอ่านการ์ตูนประเภทขบขันทั้งหลายนะคะเรามีภาพภรรยาตัวอ้วนใช่ไหมถือกระบองคอย ดักตีหรือคอยทำร้ายสามีที่ผอมกระลองอย่างเงี้ยนะคะเราขำกับเรื่องแบบนี้ได้นะคะคุณณฐา
แล้วก็มองว่าไม่ใช่ปัญหาจริงจังที่จะต้องมาคิดกันนะคะ
พอเราเห็นเป็นเรื่องตลกเนี่ยมันก็มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะคะอยากชวนดูตัวเลขนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเรามองเฉพาะสถิติในประเทศไทยเนี่ยนะคะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยผู้หญิง 38% นะคะภรรยา 38% เนี่ยถูกสามีตัวเองทำร้ายแต่ถ้าดูภาพใหญ่ในระดับโลกเนี่ย1 ใน 3ของผู้หญิงในโลกนี้ถูกทำร้ายโดยคนใกล้ชิดหรือโดยคนในครอบครัวเรื่องนี้ใหญ่มาก
ที่ผ่านมาผู้หญิงก็คงจะไม่ได้โวยวายเพราะรู้สึกว่าถ้าพูดออกไปแล้วก็จะอายเองหรือว่าถูกสังคมตั้งคำถามเองหรือเปล่าคะ
นะคะ สังคมเนี่ยประหลาดนะคะไปมองว่าคนที่เป็นฝ่ายถูกทำร้ายเนี่ยต้องเป็นฝ่ายอับอายมากกว่าจะไปมองที่ผู้กระทำ
จะต้องเปลี่ยนยังไงคะอาจารย์กับการมองเรื่องนี้เปลี่ยนค่านิยมก็คงยากแต่ว่าต้องพยายามช่วยกันคิดช่วยกันเปลี่ยนด้วยไหมคะ
เวลาที่คนไทยมองประเด็นเรื่องการทำร้ายกันในครอบครัวเนี่ยนะคะเรามีแนวโน้มจะมองไปที่ตัวบุคคลเช่นเดียวกับกรณีข่มขืนกระทำชำเราคือเรามองไปว่าคนที่กระทำเช่นนี้ได้เนี่ยคือคนเลวหรือคนไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการกับคนเลวหรือคนไม่ดีนี้ซะเรื่องนี้ก็จะจบนะคะกรณีการทำร้ายกันในครอบครัวสามีทำร้ายภรรยาเนี่ยจะถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องของคนนะคะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัจจัยชุดหนึ่งนะคะก็คือ เหล้า นะคะยา นะคะเป็นคนบ้ามีความเครียดหรือเป็นคนจนถ้าคนที่มีปัจจัยแบบนี้ก็จะกระทำความรุนแรงกับภรรยาตัวเองนะคะคนที่ไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็กลายเป็นว่าพอเรามองแบบนี้เราก็จะมองไปที่ตัวคนโทษที่ตัวคนนะคะแล้วพวกเราทั้งหลายที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สถาปนาตัวเองเป็นคนดูและคนด่านะคะก็คือดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รุมด่ารุมประนามโดยไม่ได้คิดว่าแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเรามีส่วนอย่างไรไหมนะคะคือการที่จะแก้ไขได้เนี่ยอาจจะต้องมองไปที่ปัจจัยในเรื่องความเชื่อค่านิยมของสังคมนะคะซึ่งพอพูดเรื่องปัจจัยความเชื่อค่านิยมทีไรก็จะมีคนที่ไม่ค่อยชอบใจเพราะมันฟังดูยุ่งและยาก
ทีนี้ถ้ามาดูในกรณีการทำร้ายในบ้านนะคะ domestic violence เชื่อว่าเกิดเป็นปัญหาใหญ่มานานแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวเพราะว่าคนที่ถูกทำร้ายไม่ได้ออกมาเป็นข่าวอีกคำถามหนึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดขึ้นในครอบครัวมากๆจริงๆทำไมคนที่ถูกทำร้ายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายภรรยาเนี่ยยังทนอยู่ค่ะ
มันอธิบายได้ด้วยเรื่อง3เรื่องใหญ่ๆนะคะประการแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการพึ่งพิงในทางเศรษฐกิจนะคะคือผู้หญิงจำนวนหนึ่งเนี่ยพึ่งพิงสามีนะคะคือสามีเป็นฝ่ายหารายได้หรือว่าสามีเป็นผู้ครอบครองทรัพย์สิน
หาเลี้ยงครอบครัว
นะคะตัวเองไม่มีทรัพย์สิน ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพึ่งพิงทางอารมณ์นะคะเช่นมีความรู้สึกคือแน่นอนนะภรรยาจำนวนหนึ่งยังรักสามีนะคะก็เป็นเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะและ อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นความกลัว นะคะก็คือกลัวว่าถ้าตัวเองเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะไม่รู้ว่าสามีจะตามไปทำร้ายจะตามไปฆ่าหรือเปล่าและแน่นอนความกลัวอีกส่วนหนึ่งนะไม่ใช่กลัวความปลอดภัยของตัวเองเท่านั้นส่วนหนึ่งกลัวว่าลูกของตัวเองจะถูกทำร้ายนะคะแล้วก็อยากจะรักษาครอบครัวเอาไว้เพื่อความสุขของลูกอะไรแบบนี้สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะฟังดูแล้วเหมือนเล็กๆอ่ะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมันจะทำให้เขาไม่สามารถจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงได้ง่ายๆ
คนที่จะทำร้ายคนอื่นเนี่ยควรจะตั้งต้นคิดยังไงคะอาจารย์
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าคนที่ อาจจะดื่มเหล้านะคะหรือว่าใช้สารเสพติดหรือว่าอะไรเหล่านี้นะคะหรือมีความเครียดเนี่ยไม่ใช่คนเหล่านี้ทุกคนทำร้ายภรรยานะคะก็จะมีองค์ประกอบที่ตัวคนอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะว่าทำไมคนบางคนจึงทำร้ายภรรยาได้นะคะแต่ที่นี้อยากชวนคิดนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เหล่านี้เองนะคะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีแง่มุมบางแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับตัวเราที่ชวนคิดเร็วๆนะคะอย่างแรกเนี่ยความเชื่อว่า เราเป็นคนนอกไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคนอื่นนะคะ มันเลยทำให้ประโยคที่ว่าเรื่องของผัวเมียคนอื่นอย่ายุ่งเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มากแล้วมันกลายเป็น อะไรที่บังตาเราจากการเห็นการกระทำความรุนแรงซึ่งหน้าในหลายครั้งนะคะจะทำอย่างไร
หมายถึงว่าคนอื่นควรจะหาทางเข้าไปยุ่งถ้าเห็นความรุนแรงอยู่ตรงหน้า
คือพอพูดอย่างนี้นะคะก็จะนำไปสู่ปัญหาทันทีว่าทุกคนก็จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะคะความพอดีมันจะอยู่ตรงไหนอะนะคะจะทำอย่างไรจึงจะไม่วางเฉยเวลาที่เห็นความรุนแรงตรงนั้นในขณะเดียวกันก็เคารพ ความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะคะหรือการเรียกร้องให้ผู้ชายเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ ซึ่งมันนำไปสู่ความเครียดมากการเป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยผู้ชายจำนวนมากทำไม่ได้นะคะแล้วมันเครียดนำไปสู่การใช้ความรุนแรงนะคะหรือความเชื่อในระบบผัวเดียวอย่างเคร่งครัดผู้หญิงต้องซื่อสัตย์กับสามีนะคะการที่ผู้หญิงไปมีความสัมพันธ์ซ้อนกลายเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะแล้วเราบางคนเนี่ยเชื่อว่าถ้าผู้หญิงไปมีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะผู้หญิงก็สมควรแล้วจะถูกกระทำความรุนแรงแบบนี้นะคะจะทำอย่างไร
กระบวนการที่จะพา คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยกระบวนการที่จะพาตัวเองออกมาจากวังวนที่ถูกทำร้ายเนี่ยอันดับแรกควรจะตั้งต้นคิดยังไงคะ
คือบางทีนะคะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลานะคะกว่าที่คนจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะคะได้นะคะบางทีเนี่ยก็อาจจะต้องคิดใคร่ครวญนะคะว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไรนะคะแล้วก็การทนอยู่นะคะยอมทนนะคะกับการกระทำความรุนแรงเช่นนี้มันดีกับตัวเองและดีกับคนที่เราให้ความสำคัญมากๆเช่นลูกเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะเรา อยากจะเห็นอะไรนะคะในชีวิตกันแน่จริงหรือไม่ว่าจะสามารถเปลี่ยนผู้ชายนะคะเปลี่ยนสามีได้จริงหรือเปล่าว่าความรุนแรงแบบนั้นเป็นแค่เรื่องเพียงครั้งคราวนะคะอาจจะต้องตั้งคำถามแบบนี้ซ้ำๆนะคะในขณะเดียวกันสังคมนะคะและรัฐเนี่ยก็คงจะต้อง มีตัวช่วยผู้หญิงที่ต้องการจะออกจากความสัมพันธ์เหล่านี้มากพอและตัวช่วยเหล่านี้ต้องยืดหยุ่นพอนะคะกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันของผู้หญิงด้วย
เป็นข่าวซุบซิบก็คงจะไม่ใช่เรื่องซุบซิบกันอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวและทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนแต่ว่าก็ต้องพยายามหาทางออกค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ